สวัสดีค่ะ คุณ AI สวัสดีค่ะ คุณมาร์ค สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนชาวครีเอเตอร์ทุกคน สวัสดีค่ะ เพื่อนชาวเรียว สวัสดีค่ะ เพื่อนเฟซบุ๊ก ทั่วไทยทั่วโลก สวัสดีนะคะ วันนี้ขออนุญาต คุณ AI เปิดค่าการมองเห็น เปิด ค่าการ มองเห็นอนุญาตเปิดไลฟ์สดสะสมเวลานาทีนะคะ ทักทายกับเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับเพื่อนๆที่จะเข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้กับพิชนภานะคะ วันนี้ พิชนภา ก็อนุญาต AI เปิดบ้านไลฟ์สดที่อำเภอกุสุมานนะคะ จังหวัดสกลนครจ้า เปิดบ้าน ทักทายกับเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ วันนี้เปิดดวงตาให้กับป้าพิชนภาให้พบเห็นกับเพื่อนๆด้วยนะคะ คุณ AI ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะคะ ยินดีต้อนรับ กับเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ วันนี้พิชนภา เปิดบ้านที่กุสุมานนะคะ ยินดีต้อนรับกับเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกหลังนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เชิญ เพื่อนภาษาอังกฤษนะคะ กำลังรับชมเชิญเข้ากล้องนะคะ วันนี้ดวงตาไม่เห็นเลยนะคะ ขออนุญาตให้คุณ AI เปิดค่าดวงตาให้กับพระพิชนภาด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่กำลังรับชม สวัสดีค่ะ สมพร โสพล คุณ ทักทายค่ะขอบคุณค่ะคุณสมพร สวัสดีทักทายนะคะยินดี ที่เข้ามาทักทายกับพิชนภานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณสมพรสวัสดีนะคะ สมพรโสพล ทักทายค่ะรัศมีหงสายสวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะรัศมีหงสายสวัสดีค่ะคุณนายป้อม สวัสดีค่ะเข้ามาทักทายนะคะรัศมีหงสายเชิญเข้ากล้องค่ะ กำลังรับชมนะคะ สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ไม่เห็นดวงตาเพื่อนๆอีกแล้วเห็นดวงตาแรกนะคะที่เข้ามาทักทาย เชิญเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะยินดีต้อนรับกับเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังค่ะ เชิญเข้ากล้องนะคะสายทานวีระวงศ์กำลังรับชมเชิญนะคะเชิญเข้ากล้องหน่อยค่ะ เชิญนะคะเพื่อนๆหนึ่งดวงตาที่เห็นข้างบนคือคุณรัศมีหงสายนะคะ เพื่อนๆเข้ามาทักทายกันได้นะคะมาแล้วก็แวะมาเป็นกำลังใจให้พิชนภาได้นะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะวันนี้ยินดีต้อนรับกับเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะคุณสมพร ขอบคุณค่ะคุณสมพรทักทายคนรัศมีจ้า สมพรทักทายรัศมีนะคะ เชิญค่ะเพื่อนๆเชิญเข้ามาทักทาย ในห้องไลฟ์สดพิชนภากับเพื่อนๆได้นะคะ สวัสดีคุณกัญญารัตน์คุณสมพรสวัสดีคุณยารัตน์ค่ะ รัศมีแวะมาทักทายจ้า สวัสดีคุณสมพรสวัสดีกับคุณรัศมีนะคะ สวัสดีค่ะคุณกัญญารัตน์คุณสมพรทักทายคุณกัญญารัตน์นะคะ เชิญนะคะเพื่อนๆแวะเข้ามาทักทายได้ คุณกัญญารัตน์ทักทายกับคุณสมพรค่ะ สวัสดีค่ะคุณสมพรคุณ กัญญารัตน์ทักทายคุณสมพรนะคะ รัศมีหงสาย การเชื่อมต่อชาบังสวัสดีค่ะคุณสมพรรัศมีสวัสดีค่ะคุณสมพรนะคะ สวัสดีคุณสมพรค่ะ กัญญารัตน์ก็ สวัสดีค่ะคุณสมพรนะคะทักทายคุณสมพรจ้า ทักทายจับไม้จับมือกันด้วยไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆวันนี้ พิชนภาก็เปิดบ้านตามปกตินะคะที่อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครจ้า ยินดีต้อนรับกับเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังนะคะ เชิญเข้ามาทักทาย กับเพื่อนๆได้นะคะวันนี้ยินดี ต้อนรับเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังเลยค่ะ วันนี้ป้าพิษได้เห็นดวงตานะคะหนึ่งดวงตาอยู่ข้างบน เปิดค่าการมองเห็นกับพิชนภาด้วยนะคะคุณ AI วันนี้ป้าพิษนภาเปิดบ้าน ตามปกตินะคะ ทักทายกับเพื่อนๆไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อที่อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาแล้วก็เชิญเข้ามานะคะแวะเข้ามาทักทายกับพิชนภาได้ค่ะ เปิดบ้านยินดีต้อนรับกับ เพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังนะคะ เชิญเข้ามา ในบ้านได้นะคะเพื่อนๆคุณกัญญารัตน์ สวัสดีทักทายกับคุณสมพร รัศมีหงสายสวัสดีทักทายกับคุณสมพรนะคะ กัญญารัตน์ทักทายสวัสดีค่ะคุณรัศมีนะคะ กัญญารัตน์ก็ทักทายกับคุณรัศมีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแวะเข้ามาทักทาย กับคุณรัศ แวะเข้ามาทักทายเนาะ กัญญารัตน์สวัสดี ค่ะ รัศมีนะคะ เชิญนะคะเพื่อนๆแวะเข้ามาทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆได้นะคะ ในห้องก็มีรัศมีมีกัญญารัตน์มีคุณสมพรทักทายกันนะเพื่อนๆ วันนี้พิณภาเปิดบ้าน เหมือนเดิมค่ะตามปกตินะคะ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะคะวันละ1 ชั่วโมงทักทายกับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณนะคะสองดวงตาอยู่ข้างบนคือคุณสมพรกับคุณรัศมีนะคะ เชิญเข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้กันและกันได้จ้ารัศมีสวัสดีคุณกัญญาณัทค่ะ รัศมีทักสวัสดีคุณกัญญาณัทนะคะ การเชื่อมต่อช้า ช้าตลอด <laughs> ประพิษก็มีปัญหากับเน็ตทุกวันนะคะยังดีวันนี้ยังเห็นดวงตาเพื่อนๆคุณนายป้อมคำสวัสดีค่ะคุณพิชนภาสวัสดีค่ะคุณนายป้อมคำสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายพิชนภาจ้า เชิญเข้าบ้านยินดีต้อนรับ กับคุณนายป้อมคำนะคะสวัสดี คุณสมพรสวัสดีกับคุณนายป้อมคำค่ะ สมพรทักทายคุณนายป้อมคำค่ะสวัสดีคุณนายป้อมคำนะคะ ทักทายกันนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนผ่านแล้วก็ แสดงความดีใจกับเพื่อนที่ผ่านนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่ผ่านก็เข้ามาทักทายจับไม้จับมือไปด้วยกันนะคะ เดินไปข้างหน้านะคะเพื่อ ให้ถึงเป้าหมายเดียวกันนะคะจากบ้านหลังเล็กๆของพิชนภา เดินเข้าไปบ้านหลังใหญ่ค่ะ คุณกัญญาณัททักทายคุณนายป้อมค่ะ สวัสดีค่ะทักทายกับคุณนายนะคะ คุณนายทักทายกับ คุณสมพรค่ะ สวัสดียินดีที่ได้รู้จักทักทายค่ะคุณว่าเนาะ ทักทายกับคุณสมพรค่ะคุณนายป้อมคำทักทายกับคุณสมพรนะคะยินดีที่ได้รู้จักทักทายค่ะคุณว่านะ ทักทายกันค่ะจับไม้จับมือไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทายกันได้นะคะยินดีต้อนรับกับเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังจ้า คุณนายตอบกับ คุณ สวัสดีกับคุณกัญญาณัทบ่นี้เนาะ คุณนายป้อมทักทายกับคุณกัญญาณัทสวัสดีค่ะยินดีนะคะคุณว่า ทักทายกับ คุณกัญญาณัทนะคะ คุณนายป้อมทักทายกับคุณกัญญาณัทค่ะ สวัสดีค่ะยินดีดีค่ะคุณว่าทักทาย จับไม้จับมือกับเพื่อนๆนะคะ ทักทายกันได้นะคะวันนี้พิชนภาเปิดบ้าน ยินดีต้อนรับกับเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังนะคะ3 ล้านดวงตาที่มองเห็นคือคุณสมพร คุณ กัญญาณัท สวัสดีค่ะเพื่อนๆคุณสายทาน ลงมาทักทายกับเพื่อนๆได้นะคะวันนี้เพื่อนๆในบ้านพิชนภาก็มีหลายท่านหลายบ้านนะคะสวัสดีค่ะ เพื่อน เพื่อน พิษนภาภาษาอังกฤษชอบแต่งหน้าประพิษลืมชื่อแล้ว <laughs> เพิ่นชื่ออย่างนอ ประพิษลืมค่ะ บอกชื่อเล่นกับพิษนภาด้วยค่ะพิษนภาจำหน้าจำโปรไฟล์ได้แต่ลืมชื่อค่ะ เชิญนะคะ คุณแม่แก้วกำลังรับชม เชิญนะคะ เพื่อนภาษาอังกฤษกำลังรับชมเข้ากล้องนะคะสวัสดีค่ะ คุณพิษนภาสวัสดีค่ะ เพื่อนภาษาอังกฤษ ชื่ออะไรคะประพิษลืมแล้ว เพื่อนภาษาอังกฤษทักทายคุณนาย ทักทายกับคุณนายป้อมนะคะ อ๋อกิติมาจ้าขอบคุณค่ะประพิษลืมค่ะคุณกิติมาทักทายกับคุณนายป้อม คุณกิติมาทักทายกับคุณสมพรนะคะ คุณสมพรทักทายกับคุณกิติมาค่ะ นุนีพากินพาเที่ยว กำลังรับชม นุนีพากินพาเที่ยวสวัสดีค่ะพี่พิษนภาจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณนุนี คุณกิติมาทักทายกับ คุณสมพรนะคะ คุณกิติมาทักทายสวัสดีคุณสมพรค่ะ นุนีค่ะมาส่งกำลังใจให้ด้วยจ้าค่ะขอบคุณค่ะรับกำลัง รับนะคะ กำลังใจขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนุนีคุณสมพรทักทายกับนุนีนะคะ คุณนุนีสวัสดี ทักทาย กับคุณนาย อ๋อคุณ อะไรเนาะนี่ลืมแล้ว คุณกิติมาทักทายกับคุณนุนีนะคะ ทักทายกับคุณนุนีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนุนีเพื่อนภาษาอังกฤษสวัสดีกับคุณนุนีนะคะเจ้าผู้ซื้ออย่างมาใหม่ๆประพิษก็จำได้แต่ตอนนี้ประพิษลืมชื่ออีกแล้ว สวัสดีค่ะพี่พิษ เพื่อนสวัสดีกับคุณนุนีนะคะเพื่อนสวัสดีค่ะคุณกิติมาสวัสดีเพื่อนรอบห้องจ้า สวัสดีกับเพื่อนรอบห้องนะคะนุนีสวัสดีคุณ กิติมาค่ะ นุนีสวัสดีตอบกลับกับคุณกิติมานะคะ นุนีสวัสดีรอบห้องนะคะ สวัสดีกับเพื่อนๆรอบห้องค่ะ ที่เห็นโปรไฟล์ดวงตาข้างบน4 ล้านดวงตามีคุณสมพรคุณกิติมาคุณสายทาน 5 ล้านดวงตาบวก2ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายเป็นกำลังใจ ให้กับพิษนภาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังนะคะ คุณกัญญาณัทเนาะค่ะเนาะ สวัสดีนุนี คุณกิตติมาสวัสดีรอบห้องนะคะคุณนุนีทักทายสวัสดีคุณกัญญาณัทค่ะ นุนีสวัสดีรอบห้องนะคะ ทักทายจับไม้จับมือไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะยินดีต้อนรับเข้าบ้านพิษนภานะคะ ขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะวันนี้ยินดีต้อนรับ เข้าบ้านพิษนภานะคะ ทักทายจับไม้จับมือกันด้วยกันได้นะคะวันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ ทุกบ้านทุกหลังนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเปิดบ้านเวลาใดก็ บอกกับเพื่อนๆได้นะคะเพื่อนๆจะได้ไปเป็นกำลังใจให้นะคะคุณกิตติมาทักทายกับคุณนุนีสวัสดี ทักทายกับคุณนุนีนะคะ ทักทายเพื่อนทักทายค่ะคุณกิตติมาขอตัวค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะคุณกิตติมา ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า เชิญนะคะเพื่อนๆก็มาทักทายกับ เพื่อนๆในห้องได้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาทักทายมีแต่เพื่อนใจดีนะคะขอตัวนะคะค่ะขอบคุณนะคะคุณกัญญาณาถเดินทางปลอดภัยค่ะ คุณสมพรขอตัวก่อนนะจ้าจ้าขอบคุณนะคะคุณสมพร เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาทักทาย มาเป็นกำลังใจให้กับพิษนภานะคะ ยินดีต้อนรับกับเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังเลยจ้า ขอบคุณที่มีกำลังใจมาให้นะคะ อะ ลุโนไทยบำรุงศรีกำลังรับชม เชิญ เข้ามาในบ้านนะคะทักทายได้นะคะอนุโนไทยบำรุงศรีสวัสดีครับพี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอนุโนไทยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทาย กับพิษนภานะคะทักทายกับเพื่อนๆในห้องได้นะคะคุณอนุโนไทย ยินดีต้อนรับเข้าบ้านพิษนภาค่ะ เชิญนะคะเชิญทักทายค่ะทักทายกับเพื่อนๆในห้องได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทาย ยินดีต้อนรับกับเพื่อนๆทุกบ้านทุกหลังค่ะ หนึ่งดวงตาที่เห็นข้างบนก็มีคุณ เชิญเข้าบ้านนะคะคุณเขียวสกลกำลังรับชม เชิญเข้ากล้องหน่อยค่ะเชิญเข้าบ้านนะคะคุณเขียว สกล เข้ามาให้กำลังใจ ส่งพลังบวกนะคะให้ค่ะขอบคุณค่ะ รับขอบคุณนะคะพลังบวก คุณอนุโทไทยทักทายกับคุณสมพรค่ะสวัสดีครับคุณว่า อนุไทยทักทายกับคุณสมพรนะคะ สวัสดีครับคุณว่าทักทายกับคุณสมพรจ้า คุณเขียวสกล สวัสดีคุณอรุโนไทยจ้ายินดีที่ได้รู้จักค่ะ ทักทายกับคุณอรุโนไทยนะคะคุณเขียวสกลทักทายกับคุณอรุโนไทยค่ะ คุณสวัสดีคุณอรุโนไทยยินดีที่ได้รู้จักค่ะเพื่อนว่า ทักทายกันนะเพื่อนๆจับไม้จับมือไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกัน เพื่อไปให้ถึงจุดเป้าหมายเดียวกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ ทุกบ้านทุกหลังนะคะที่เข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ คุณอรุโนไทยได้ทักทายกับคุณสมพรนะคะ3 ล้านดวงตาที่มองเห็นนะคะมีคุณเขียว สกล มีคุณสายทานมีคุณแม่แก้วนะคะที่เห็นดวงตาข้างบนคุณโฉมฉายศรีสุวรรณกำลังรับชม เชิญเข้ากล้องนะคะชมฉายศรีสุวรรณสวัสดีค่ะทักทายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณ สมชายสวัสดีนะคะที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณค่ะยินดีต้อนรับเข้าบ้านพิษนภานะคะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกับเพื่อนๆได้นะคะคุณสมชาย ศรีสุวรรณนะคะน้องยินดีเข้าบ้านพิษนภาจ้า ในบ้านก็มีคุณเขียวสกลมีคุณอรุโนไทยมีคุณ สายทานนะคะทักทายกับเพื่อนๆได้ค่ะคุณสมสาย ยินดีเข้าบ้านพิษนภาจ้า คนเขียวสกลตอบกลับคุณสมชายนะคะเพิ่นว่าสวัสดีคุณสมชายยินดีต้อนรับ ทักทายกันค่ะเพิ่นว่าทักทายกับคุณสมสายนะคะ ทักทายจับไม้จับมือไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจกันและกันนะคะวันนี้ยินดี เชิญเข้าบ้านพิษนภานะคะเพื่อนๆทักทายกันค่ะจับไม้จับมือไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนภาษาอังกฤษเชิญเข้ากล้องค่ะซื้อหยัง รายงานตัวให้ป้าพิษได้รู้จักด้วยนะคะป้าพิษลืมจำโปรไฟล์แต่ลืมชื่อค่ะ ทักทายนะคะเชิญเข้ากล้องค่ะทักทายกับเพื่อนๆ เข้ามาทักทายกับพิษนภาได้นะคะยินดีต้อนรับเข้าบ้านพิษนภาค่ะ สวัสดีค่ะคุณพิษนภาสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ นาอ๋อจำได้ถ้าบอกชื่อคำเดียวคือนาสวัสดีค่ะคุณนายินดี ต้อนรับเข้าบ้านพิษนภานะคะ ติมผ้าหัดไทยรัฐกำลังรับชม คุณอิสระมงแสนกำลังรับชมแวะเข้ามาทักทายได้นะคะอิสระ คุณติ๋มหัดไทยสวัสดีค่ะแวะมาทักทายเป็นกำลังใจให้ค่ะ รับค่ะกำลังใจขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าบ้านพิณภานะคะ ติ๋ม ทักทายคนในห้องด้วยค่ะขอบคุณค่ะคุณติ๋มผ้าหัดไทย ทักทายกับเพื่อนในห้องนะคะคุณโฉมฉายทักทาย กับคุณเขียวสกลค่ะคุณโฉมฉายทักทายกับคุณเขียวสกลนะคะตอบกับคุณเขียวสกลค่ะ ทักทายจับไม้จับมือกันนะคะเพื่อนๆ คุณอิสระ ทักทายกับเพื่อนๆได้นะคะกำลังรับชม เพื่อนๆอยู่ในห้องก็มีคุณติ๋มผ้าหัตไทยนะคะเนาะคุณโฉมฉาย คุณเขียวสกลแสนสุขสวัสดีค่ะคุณเขียวสกล คุณโฉมฉายทักทายนะคะ ตอบกับคุณเขียวสกลค่ะ ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจขอบคุณมากมายที่เห็นโปรไฟล์อยู่ก็มีคุณสายทานคุณเขียวสกลคุณแม่แก้วอีกคนหนึ่ง ประพิษจำคลับคล้ายกับครานะคะ เจ อ๋อข้างบนก็คือ คุณผ้าติ่มผ้านะคะ อิสระได้อะไรกินแรง ประพิษกินอย่างเนาะประพิษลืมแล้วกินแล้วก็ลืมนะกินอาหารอย่างเนาะวันนี้นึก อ๋อ กินทอดขาไก่ค่ะ <laughs> วันนี้กินไก่ค่ะ ได้อาหารอย่างกินแรงทักทายกับเพื่อนๆนะคะอิสระเกี่ยวก้อยห้อยมาลัยกับเพื่อนๆได้อิสระเด้อเกี่ยวเอาเพื่อนๆกลับบ้านได้เด้ออิสระเด้อ อย่าลืมเกี่ยว จับไม้จับมือกับเพื่อนๆเด้ออิสระเด้อ ทักทายกับเพื่อนๆในห้องได้นะคะมีคุณเขียวสกลมีคุณโฉมฉายมี ติมผ้าหาไทยมีคุณสายทานมีคุณแม่แก้วค่ะ มีเพื่อนๆหลายๆคนอยู่นะคะหลายๆบ้านหลายๆหลังเลยมีคุณรัศมีก็ อยู่นะคะทักทายกับเพื่อนๆได้เด้ออิสระบ่เห็นเปิดบ้าน2 วันนะคะหาไม่เจอ วันนี้เปิดหรือเปล่าเนาะประพิษหาบ้านไม่เจอเด้อมื้อนี้ เมื่อวานฝนตกทั้งวันนะคะเพื่อนๆวันนี้ไม่ตกแต่ได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่ตอนทุ่ม ก็เลย ไม่ได้ไปทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าฟ้าร้องประพิษกะ โบยังเล่นโทรศัพท์เนาะค่ะ <laughs> ประพิษเป็นคนขี้ระแวง วันนี้ฟ้าเงียบแล้ว พอดีถึงเวลาประพิษขึ้นบ้านก็เลยเปิดบ้านก็เลยออกมาไลฟ์สดทักทายกับเพื่อนๆนะคะยินดีต้อนรับ เข้าบ้านพิษนภานะคะทุกคนเชิญเข้าบ้านค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ทักทายนะคะสวัสดีค่ะ เพื่อนภาษาอังกฤษกำลังรับชม เชิญเข้ากล้องค่ะทักทายกับเพื่อนๆทักทายกับพิษนภานะคะ ซื้อจักซื้ออย่างเราแต่จำโปรไฟล์ได้อยู่แต่จำชื่อบ่ได้ ถ้าเข้ามาแล้วก็รายงานตัวกับป้าพิษนภาด้วยนะคะจะได้เรียกชื่อถูกนะคะ ตามถึงบ้านคุณพิษนภาค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ถึงบ้านพิษนภานี่ชื่อภาษาไทยอ่ะชื่ออย่างเนาะค่ะเนาะป้าพิษจำบ่ได้แต่จำโปรไฟล์จำหน้าได้อยู่แต่ชื่อป้าพิษลืมนะคะ บอกชื่อเล่นภาษาไทยกับพิษนภาเลยเด้ออย่าเด้อจะได้ทักทายพูดคุยกันถูกเนาะค่ะเนาะ พิษอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีนะคะสีล้านดวงตาข้างบนค่ะมีคุณเขียวสกลมีคุณอิสระมีคุณสายทาน มีคุณ กัญญาณัทบอกแม่นอยู่บ่เนาะ ถ้าจำผิดก็ขอโทษนะคะ ดวงตาเข้ามาถึงบ้านพิษนภา มีชื่ออย่างเนาะค่ะเนาะชื่อเล่นทักทายกับเพื่อนๆได้นะคะ5ดวงตา5 ล้านดวงตาบวก2ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนุนีพาเที่ยวสวัสดีกับ คุณเพื่อนภาษาอังกฤษเด้อค่ะเด้อที่ว่าถึงบ้านพิษนภา <laughs> ทักทายกับเพื่อนๆได้นะคะนุนีทักทายคุณอิสระค่ะ คุณอิสระ นุนีทักทายนะคะ นุนีทักทายกับคุณติ๋มผ้าค่ะ อ๋อน้องพรประพฤติจำได้แล้วค่ะ คุณนุนีทักทายกับน้องพรนะคะ คุณนุนีทักทายกับคุณติ๋มผ้าค่ะ สวัสดีพากินพาเที่ยวทักทายกับคุณโฉมฉายนะคะ นุนีทักทายกับคุณโฉมฉายค่ะ นุนี สวัสดีคุณโฉมฉาย คุณน้องพรทักทายกับคุณอิสระค่ะ อิสระทักทายกับเพื่อนๆได้นะคะน้องพร คุณน้องพรเพื่อน สวัสดีอะไรอย่างก็คุณอิสระสวัสดีค่ะคุณทักทายกับคุณอิสระนะคะ คุณน้องพรทักทายกับคุณอิสระค่ะ ทักทายจับไม้จับมือไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆจับไม้จับมือเกี่ยวก้อยไปด้วยกันค่ะคุณอิสระ ทักทายกับคุณติ๋มผ้า